สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูอีทเช่นเคยนะคะ กับรายการ Com Mee Dee by ครูอีทค่ะ วันนี้ครูอีทจะพาไปเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปติดตามพร้อมกันเลยค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการรดน้ำต้นไม้ นักเรียนคงเคยรดน้ำต้นไม้กันใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะมีเทคนิคการรดน้ำต้นไม้ยังไง ไปดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ในการรดน้ำต้นไม้มีดังนี้ค่ะ บัวรดน้ำ ใช้รดน้ำต้นไม้ขนาดเล็ก หรือพืชที่ปลูกใหม่ๆ สายยาง เหมาะสำหรับรดน้ำต้นไม้ที่แข็งแรง และปลูกไว้เป็นจำนวนมาก ที่ฉีดน้ำ ใช้ฉีดพรมน้ำต้นกล้า หรือต้นไม้ที่มีขนาดเล็กมากค่ะ ต่อมาเรามาดูช่วงเวลาที่เหมาะกับการรดน้ำต้นไม้กันนะคะ ช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือ รดน้ำตอนเช้าจะดีที่สุดค่ะ เพราะเป็นไปตามวงจรการเจริญเติบโตตามธรรมชาติของพืช ต้นไม้ดอกไม้นั้นจะพร้อมรับน้ำตั้งแต่เช้าตรู่หรือตั้งแต่ช่วงเวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการรดน้ำต้นไม้อีกช่วงเวลาหนึ่งก็คือ ตอนเย็นนั่นเองค่ะ ถ้าตอนเช้าไม่สะดวกให้รดน้ำตอนเย็นๆแทน หรือช่วงที่แดดร่มลมตก ต้นไม้จะได้ไม่ไหม้ค่ะ และมีเวลาให้แห้งทันก่อนเวลาค่ำนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ห้ามรดน้ำตอนกลางคืน เพราะน้ำจะค้างอยู่ตามต้นตามใบ ไม่ระเหยไปตามปกติ เพราะไม่มีแสงแดด ดินก็อาจจะอุ้มน้ำไว้ ทำให้ต้นไม้เน่าได้ค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีรดน้ำที่เหมาะสม รดน้ำในความถี่ที่เหมาะสม ต้นไม้ต้องได้รับน้ำประมาณ 2.5 เซนติเมตรต่ออาทิตย์ค่ะ แต่ต้นไม้บางประเภทก็ต้องรดน้ำมากน้อยกว่านั้น แล้วแต่ชนิดพืชที่เราปลูกค่ะ วิธีรดน้ำที่เหมาะสมอีกวิธีหนึ่งนะคะ ให้รดน้ำต้นไม้แถวราก อย่ารดที่ใบ เพราะรากจะดูดซึมน้ำไปเลี้ยงต้นไม้ ถ้ารดน้ำที่ใบ ก็จะหยดหรือระเหยออกไปนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูวิธีรดน้ำที่เหมาะสมอีกวิธีหนึ่งนะคะ รดน้ำลึกๆ แต่นานๆที ต้นไม้ส่วนใหญ่จะแข็งแรง เมื่อสามารถหยั่งรากลึกลงไปในดิน เพราะงั้นให้รดน้ำลึกๆ ดินจะได้ชุ่ม ให้น้ำซึมลงปลายราก ช่วยให้รากยิ่งดิ่งลงไปในดินได้ด้วยค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คลิปวิดีโอสนุกไหมคะ ถ้าสนุกฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ